สวัสดีเจ้า วันนี้เฮามากิ๋นชาบูเจ้า
สวัสดีเจ้า
อันนี้อยู่กับใผเจ้า
อยู่กับชายแท้
ชายแท้ อ้ายเอิร์ธเจ้า แล้วก็อยู่กับแหมสองคน
อุ้ย อยากถ่ายที่นี่โก้นะ
นี่ อยู่กับอ้ายยอดลูกหมีเจ้า
อ๋อ สาหร่ายทกน
ก็หลัว
ผมเปิ้นใจ๋เถ้าแก่น้อยนะคะ อียอด อ่ะ มึงกิ๋น 10 ถุงก็ 50 แล้วเนี่ย
เดี๋ยวเรามาดู อุ้ย กับข้าวน่ากิ๋นมาก อุ้ย มีกุ้งดองตวย นี่ หอยนางรมนะเจ้า แซลมอนดอง
อันนี้กล้องกูมันเทียบกัน
แซลมอนสด
ซาซิมิ เออ เอาพวกว่า
แล้วก็มีชาบูตวย
มึงต้องลองมาให้กูถ่าย กูจะลอง
วันนี้
กูจะลองเอากล้องมึงมาถ่าย
จัดเต็มมากเลย ได้มากิ๋นกับเพื่อนๆ เจ้า วันนี้นัดรวมตัวกัน 11 โมง มาพร้อมกันเลย
กูว่าของกูรส
กระเทยกิ๋นเท่ากับร้านระเบิด
ซื้อมันถูก
อ่ะ เดี๋ยวมากิ๋นข้าวกั๋นเนาะ โอ้ น้ำจิ้มโคตรเข้มข้นเลย หนึบมาก นี่ น่ากิ๋นมาก
กุ้งดองอร่อยนะ
แกะ
โอ้โห นี่วันนี้มีความสุขจัง อยู่กั๋นครบหน้าครบต๋า แก๊งชายแท้
นี่
แน่นอนกะ ก่อนพอแล้ว ตุ้ยออก ตุ้ยออกเนี่ย ดูน้ำ วันนี้เอาได้ไอ้หม่าล่ากับน้ำดำมา โคตรน่ากิ๋นเลย ว่ามากิ๋นได้หัว 399 อ่ะ ตี้นี่มีหกโต๊ะ มีหกโต๊ะ ต้องจองมาก่อน สดก่อ
มีแค่หกโต๊ะนะครับ
ฉ่ำก่อ แซลมอน
อร่อยมาก
ลำเนาะ โอเค ไปกิ๋นกั๋นดีกว่า แซลมอนสดมาก
ถ้ามึงอยากเอาสายลุยแบบ มึงให้เอาไปทะเลได้ แต่มันออก ลงน้ำได้ตัว
ลงน้ำได้ เอาไปตามโกโปรเลย ของเปิ้ลอ่ะ เปิ้ลยังอยากได้อยู่เลย
เป็นสายลุยนะ ไปดอยไปไหน
เออ เอาไปเลย ถ้าเปียไปล่องแพอ่ะ เอาโกโปร จบ
จบเลย
จบ
จบเลยคือหายไปเลยนะ
จบเลย
เดี๋ยวกูเอาไป ล่องแพเดี๋ยวกูเอาไป
มากดีๆ นะครับ
เดี๋ยวกูเอาไปล่องแพ
นี่หน้าสดมากเลย
ใส่ไม้เซลฟี่ยาวๆ เลย
ของมันเป็นแบบเนี้ย
แล้วน้ำจิ้มมันอร่อยนะ
อั
นนี้มีหม่าล่าด้วย
มันไม่ใช่สลัดทอดตัว มันเป็นดอง มันเป็นสลัด
ลำเหรอ
แม่น
พูดดัง
ๆ พริกหม่าล่าเข้มข้นมากเลย
เออ
มึงต้องเข้าใจว่ามันโคเวอร์ไปอีกหนูนะ แฟชั่น
อ่ะ
ไปล่องแพแหละปะ ไป ตอนที่กูว่างเนี่ย เดี๋ยวบอกกูบอกว่างเดี๋ยวเอาร้านเนอะ
เดี๋ยวไป
ไปวันนี้เลยเหรอ
เอาไปมา
ปี้ผูกเหรอ ไปไหม
ถ้าไปวันนี้ ถ้าจะไปวันนี้กูจะลางาน ถ้าไปวันนี้อ่ะ
ไปเอสก่อน
ลาได้ไหมล่ะ
ใส่ชุดนี้ได้นะคะ
ใช่ บอกเอสเรื่อง
เอาแหละ
ใส่มันไปน่าซื้อเนาะ
มันไม่ของไปอีก ของมัน
ไป
บอกแรก บอกแรก
เอาเหรอ
ยอดสั่งเนื้อไหม
เปลี่ยนทีหลังไม่ได้เหรอ
อะไรอย่าง
เนื้อสไลด์ค่ะ
อร่อยมาก
ตอนไหน
ตอแหล เอาจริงๆ หลับแล้ว
ลองกะ
อยู่กับเพื่อนนี่เป็นธรรมชาติที่สุดแล้ว
ลองอันนี้กะ กูได้
เรียกนะคะ
เอาแรกเข้าใจ
แล้วถ้าเปิ้นเทเนี่ยไหน
ก็เชิด
เทร้านเนี่ย
เชิดเลย
บุบเลยอ่ะ
ไปขั้นเลย ดูไดคนเดียวเชิด
โอ้ เก่งมาก
กูสั่งมาให้
เออ เอาเลย เอาไปเลย กุ้งดองเลย แซลมอนเหรอ เนี่ยกุ้งดองอ่ะ อื้อหือ
ไอ้ที่มันเขียว
เออ มันเยอะอะ
เมนูของอาหาร อุ๊ย วันนี้น้ำอ่ะ น้ำเนี่ย อันเนี้ยอร่อยมากเนาะ
เยอะ
ใส่เนื้อ
มันเป็นนมๆ อ่ะ อร่อย
เยอะมาหมานี้ได้
ขนาด
มึงมากิน
ขนาดน้ำยังลำเลย
สั่งไปไหมแล้ว
เต้ยมึงมากินข้าวอ่ะ
ข้าวอย่าง
อ้วนเนี่ย
กินกัน
มึงของต้องบ้อง
กูต่อมใจตาย ผัวเลิก รถยนต์เสาไฟฟ้ากำลังดีขึ้นนะมึง ยอด มึงรู้ก่อน
ผัวเลิกไหนวะ
ออกกล้องหมดอ่ะ
กูเลิกกับผัวคน
สองคนเลยเหรอ
รถยนต์เสาไฟฟ้าตั้งเลยเป็น เออ เลยข้าว
สองคนเลยอ่ะ
คนไหน คนไหนบ้างวะ คนที่ไปกิน
คนในห้องที่หลังนี่
เลิกกับเลิกกำเดียวนะ สองคนเลยวะ
ใช่ ใช่ คนแรก
ถ้าคือผมก็ช่างมันมาเที่ยวหาเขาคือว่าอ๋อ เปิดเผยไปอะไอ้เนาะ
ตอนนี้โสดนะ ใครสนใจจีบได้ ชื่อพี่เอิร์ธ
ชื่อปูเป้ค่ะ พูดดีๆ ค่ะ
ปูเป้
เอากูไปลงช่องมึงนี่แบบว่าต้องแบบขึ้นตาม
ปูเป้โสดค่ะ
นี่คือ AB หรือว่ากุ้งนะคะ
ครับผม
ไอ้ยอดใส่เนื้อมันซะแล้ว
เอ้า ก็บอกว่าผี เฮ้ยเนื้อเหรอ
เนี่ยปิ๊กสั่งข้าวนึ่งมาเลยอ่ะ
ไหนเออ
จริงๆเนื้อเราต้องตอกไข่ดิบใส่ไปเลยเนอกแล้วก็กินไปเลย
แต่ตอกไข่ดิบเสร็จแล้ว
เอาจริงๆนะพี่ กูอยากกินน้ำมันกูจุ่มมาละ กูเหมือนสุยหมอกเลย
อร่อย
แล้วมันเหมือน
เดี๋ยววันนี้มีเมนูพิเศษโดยเดอะปาไปพอก็จะเขียนป้ายให้ ในร้านน่ารักมากมีแค่หกโต๊ะ
กูบอกว่ากับไม่ได้เข้า
ก็เลย ต้องจองมาก่อน
มันไม่นอน
คนนี้เหมือนลำเออ
โอ้โหเวอร์ ไม่หรอก
อืมอ๋อ
เปื่อยนะคะ เปื่อยมากโอ้พูดเลยนะพอเนอะ
เอาเลยค่ะ
อืม
อันนี้คืออย่าง
อืม
เอาแซลมอนดองมาเหรอ
จีนเป็ด
เออ
เหมือนเลย
อีเหรออีกอะอีกอะอีกอะ เราเทียบเร็ว
อ่ะเหมือนอีนี่
เออแต่เปื่อยเปื่อยจริงมา
นี่เราแซลมอนดองอ่ะ
มันเปื่อย
ซิปนะ
ต้องฟังก็จะหลายเลยนะแต่ว่า
เออ ต้องกินผัก
อืม
กินผักให้ขี้เขียว
อร่อย
กูพูดไปแล้วว่าไปฟังให้ไปเอียดอยู่งานมาใจ
ก็ถามเอ็ดค่ะกูว่างค่ะ เอาหนึ่งแพ็ค
อืมมากแล้ว
เอาสองแพ็คหนึ่งแพ็คหมายถึงแพ็ค
แพ็คเออใหญ่ๆอ่ะ
อุ้ยเนี่ยไปเลย
เอา
แพ็คหนึ่งเลยกะ
ก็เลือกเอาไง ทำไมอ่ะ
สั่งสาหร่ายหนึ่งแพ็ค
ทำไมอ่ะ
เลิศ
ก่อนที่จะมาได้กินด้วยกัน
เออ
เอาไหนเอออันเห็ดมึงอ่ะ
เห็ดหอมฉันเอาใส่ไปเลย
ลำก่อน ด้วยลำก่อน
เอากุ้งเหรอ
เอาใส่ไปเลยใส่เห็ดหอมไปในนี้
ดูนะ
มันยังไม่ขอเนื้อเอง
ถ้าเราเอาหมูสามชั้นให้น้องเต้ตีคน
น้องเต้เต้ใส่ เต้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 ยักษ์ปะเอานะ
เอา
มันเนื้องอกมึงไงยอด
แรงมากเอาพอแล้วไหนพอแล้ว
แม่
มาสั่งสาหร่ายแล้วกดทุบ หนึ่งแพ็ค12ห่อ มาหิวตั้งแต่แล้วพี่
ไม่รู้ มันเป็นผัก
อ๋อ ทำ
เนี่ย
น่ารัก มันแป้งของเขาอะ
กูอยากได้ถ้วยสีทองอ่ะ
น่ากินมากเลย โหดูแซลมอนเนาะ สวยมาก
ของกูคนเดียวค่ะ
มาอ้ำมาตัวแข็ง
ขอถ่ายสตอรี่แป๊บนึง
แซลมอนน่ากินมาก
ให้ถ่ายก่อนเลย มากินกับไข่กันนะ
อันนี้มีเมนูพิเศษตัว น้ำซุป เป็นข้างในร้านมีไอติมด้วย ของหวาน มีน้ำด้วยนะเจ้า อันนี้รวม 399 ร้านน่ารักมาก พนักงานท่านหนึ่งเหรอ แล้วอย่างมาธีมดำกันหมดเลยวะ
พี่ธีมอยู่คนเดียวตัว
เออ
ก็มึงตีออกกำลังกายเหรอไม่ได้
อาดิดอส
เอาก็ไอยอดสั่งนะ เตงเบอร์
อาดิ
เกิดเหตุการณ์ชุลมุนขึ้นเศร้ามาเดี๋ยวได้ย้ายโต๊ะ เพราะว่ากระเทยกินนักเขาก็เลยพาย้ายโต๊ะ
พนักงานแขนหักอุ๊ย
ยกกล่อง <laughs> รอบนี้แต่กี้แพ็คหนึ่งมาเดี๋ยวนี้ยกกล่องเลย ไอเนี้ยเป็นคนสั่งเนอะมันกินเปลือง โอ้ กินต่อมาเลย น่ากินโคตร
มันสมาร์ทน้องเต้
ฉ่ำ
ไปไหน
สั่งแซลมอน
ว่าเอาไปเป็นกล่องค่ะ
เออฮะ
อุ้ยแต่แบบมันดีมากเลยทุกคนแซลมอนก็อร่อย
ลำ
แซลมอนเอาเนี้ย
มาแหมแล้วนะเจ้า หนึ่งคอนโดเบา
เกินเลยเยอะ
ๆมีเห็ดหอมด้วยอร่อยมาก แล้วก็เป็นเนื้อ
เยอะ
แจกจ่ายสาหร่าย
มันต้องคอโลกตัว
หนึ่งแพ็คของจริงจ้ะ หนึ่งแพ็คของแท้ ลำอ่ะในกินสาหร่ายโชว์เหรอ
กูกลายเป็นเนี่ยว่ากูได้บังกะโลไหมเนี่ย
อันนี้ทากินสาหร่ายหวานมาก
กินแบบพวกนี้ต้องกินแบบนี้
เออ
มาชิตะ มันแปลว่าอะไร
หวานมาก
มันแปลว่าอะไรนะแปลว่าอร่อย
อร่อย นี่น้ำซุปอันนี้เติมใหม่นะ นี่แหมคอนโดหนึ่งฝั่งนี้อีกหนึ่งคอนโด โห ลองกินฉ่ำๆตอนนี้กินอิ่มแล้วอิ่มมากๆเดี๋ยวลากันไปก่อน สาหร่ายยังไม่หมด
เออมีพี่เชื่อมด้วย
ไปละ บ๊ายบาย กินอิ่มแล้ว
มีพี่เชื่อม
ขอคำคมสามคำวันนี้ สามคำ
ร้านเจ๊งแน่ จบ
กินนักเกินเหี้ยมากเออกินเยอะมากวันเนี้ยโอ้โห สั่งแบบชิบหายไวายวอดหมดอ่ะ เอ็นดูอะอย่างก็
ร้านเจ๊งแน่
เหี้ยมาก
หากคุณชอบคลิปนี้กดไลค์ใช่ กดแชร์ ชอบมากๆ กด Subscribe กันด้วยนะจ๊ะ